ยิ่งใหญ่สุดอลังการลอยกระทงย้อนยุค
วันเพ็ญเดือนสิบสองเราสองมาลอยกระทง
เทศบาลเมืองลพบุรีขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ตะการตา พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงามด้วยพลุดอกไม้ไฟ การประกวดกระทงประดิษฐ์และกระทงสวยงาม การจัดนิทรรศการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก สนุกสนานกับการแสดงดนตรี การจำหน่ายสินค้าราคาถูก และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย รอบวงเวียนศรีสุริโยไทย อย่าลืมวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
อาดูลให้รักเหล่านี้มีแต่เพิ่มพูนให้โชคมัน
กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำเอ่อล้นท่อระบายน้ำบริเวณถนนวิชาเยนทร์อันเป็นเหตุให้ไม่สวยงามและมีกลิ่นเหม็นโดยเจ้าหน้าที่ได้กำจัดสิ่งปฏิกูลต่างๆภายในเส้นท่อระบายน้ำเพื่อลดกลิ่นเหม็นส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดดำเนินการตัดหญ้า เก็บขยะทำความสะอาดฟุตบาทถนนพระรามตลอดเส้นทางครับ นายวิทูล ภักปานผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีนำเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำเอ่อล้นท่อระบายน้ำถนนวิชเยนทร์บริเวณสี่แยกปรางแขกโดยพบว่าบริเวณดังกล่าวมีน้ำเอ่อล้นท่อระบายน้ำขึ้นมาบนพื้นถนน โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการแก้ไขในทันทีโดยการเปิดฝาท่อระบายน้ำดำเนินการกำจัดเศษขยะมูลฝอยดินโคลนสิ่งปฏิกูลต่างๆออกจากท่อระบายน้ำก่อนที่จะขอสนับสนุนรถดับเพลิงของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวนหนึ่งคันในการใช้น้ำแรงดันสูงเพื่อทำการ ดันท่อระบายน้ำเพื่อให้เส้นในท่อระบายน้ำไม่มีสิ่งต่างๆเข้าไปอุดตันทำให้น้ำสามารถไหลได้ดีขึ้นทั้งนี้พบว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการที่มีเศษขยะลงไปอุดตันในท่อระบายน้ำทำให้เกิดการหมักหมมของขยะต่างๆเช่นขวดพลาสติกถุงพลาสติก ขวดแก้วเป็นต้นทำให้ท่อระบายน้ำเกิดเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นรบกวนประชาชน ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับการร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็นจากท่อระบายน้ำในบริเวณดังกล่าวเป็นประจำ ทั้งนี้ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันคัดแยกขยะแล้วนำขยะทิ้งให้ถูกที่ไม่ทิ้งในที่สาธารณะบนถนนหรือทิ้งขยะลงบนพื้นเพราะฉะนั้นจะปลิวลงท่อระบายน้ำเพื่อช่วยรักษาความสะอาดของบ้านเมืองให้น่าอยู่และเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยการดำเนินการในครั้งนี้เป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายของเทศบาลเมืองลพบุรีด้านสิ่งแวดล้อมและมลพิษซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีได้ให้ความสำคัญเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมและมลพิษขณะที่เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีอีกชุดได้ออกดำเนินการตัดหญ้าเก็บขยะทำความสะอาดฟุตบาทถนนพระราม ตลอดเส้นทางเพื่อให้เป็นระเบียบสวยงามทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรมซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และยังเป็นหนึ่งในภารกิจของเทศบาลเมืองลพบุรีและเป็นนโยบายเร่งด่วนคือการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยได้บูรณาการทุกส่วนราชการออกสำรวจพื้นที่ที่รับผิดชอบว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้าขยะมูลฝอยที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อเทศบาลเมืองลพบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการในทันทีเพื่อให้ถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเส้นทางมีความสะอาดสวยงามเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี สำหรับผู้ที่สัญจรไปมาพร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือนเห็นแล้วรู้สึกประทับใจกับการมองเห็นในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามน่ามองประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงจะมีนักท่องเที่ยวออกมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่นักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้ดำเนินการในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ